Genshin Impact วันนี้เราอยู่กับนักเดินทางธาตุน้ำหรือ Hydro Traveler สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เองก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะฮะเราขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Maru Shop ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเราและอยากเติมเกมในราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่าเติมเอง สูงสุดถึง 40% กันเลยทีเดียว ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Maru Shop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน สะดวกและการันตีความปลอดภัย เพราะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Maru Shop ได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยลิงก์เราแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วนะฮะ Hydro Traveler หรือนักเดินทางธาตุน้ำธาตุใหม่ล่าสุดของนักเดินทางที่มาพร้อมกับเมืองใหม่อย่างฟอนเทน สรุปสั้นๆเลยนะฮะก็คือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ห่วยแตกที่สุดในเกมนี้ฮะถ้าถามว่ามันแย่แค่ไหนนะฮะก็ต้องตอบว่านี่จะเป็นตัวละครที่กากและอ่อนที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะฮะและนี่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญด้วยที่ตัวละครนี้มันแย่แต่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาจงใจให้มันแย่ทั้งความสามารถรูปแบบการใช้งานและ combo ทุกๆอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นนั้นไม่สามารถใช้งานตัวละครนี้ได้และต่อให้ใช้งานได้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ฝืนเอามากๆเลยพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอ้นักเดินทางธาตุน้ำเนี่ยมันแย่ตรงไหนเราก็ต้องตอบตรงๆว่ามันแย่ทุกตรงเลยเอาว่าเดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังกันทีละอย่างเลยแล้วกันนะฮะเริ่มจากการโจมตีปกติเนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วข้ามๆไปเลยแล้วกันแต่ทีนี้เรามาดูในส่วนของสกิลที่เป็นสกิลสำคัญและเป็นศูนย์กลางของนักเดินทางธาตุน้ำอย่างสกิลธาตุกันดีกว่าสกิลธาตุเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน2โหมดนั่นก็คือโหมดกดแตะและโหมดกดค้างโหมดกดแตะเนี่ยจะเป็นการทำ damage ไปเส้นตรงไปข้างหน้านะฮะซึ่งเป็นการทำ damage อย่างเดียวจะไม่ combo กับ passive หรือกลุ่มดาวอะไรทั้งสิ้นแต่ในส่วนของโหมดกดค้างเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นหัวใจสำคัญของนักเดินทางธาตุน้ำนะฮะจะเป็นการเสีย HP เรื่อยๆรวมๆกันแล้ว 4% นะฮะและเป็นการปล่อยหยดน้ำไปข้างหน้าซึ่งในโหมดกดค้างเนี่ยจะไป combo กับ passive ที่จะสร้างหยดน้ำขึ้นมาที่พื้นและเมื่อนักเดินทางเก็บเนี่ยจะทำการฮิวเลือดตัวนักเดินทางขึ้นมาในส่วนของ passive อีกอันเนี่ยจะทำการเพิ่มความเสียหายของหยดน้ำตาม HP ที่เสียไปซึ่งรวมๆแล้วนะฮะก็จะแรงขึ้น 2% ของ HP สูงสุดแค่ฟังจากสกิลธาตุแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะดูดีใช่ไหมฮะแต่ในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยสกิลนี้เป็นสกิลที่ใช้งานจริงแทบจะไม่ได้เลยปัญหาอย่างแรกเลยนั่นก็คือเวลาเรากดใช้สกิลนี้เนี่ยตัวเราจะไม่สามารถขยับไปไหนได้ทำให้ไม่สามารถหลบหรือเคลื่อนที่ตามศัตรูได้แถมยังอาจจะตายเองอีกต่างหากและต่อให้เราปลด C4 ที่สามารถสร้างโล่ป้องกันได้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะรับ damage อยู่ดีนะฮะและมันก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาที่นักเดินทางเนี่ยไม่สามารถขยับตามมอนหรือหนีมอนได้เหมือนเดิมนะฮะอีกทั้งการโจมตีของหยดน้ำเนี่ยก็จัดว่าแคบเอามากๆเลยเพราะต่อให้มอนมันยืนชิดกันแค่ไหนนะฮะเราก็โจมตีได้แค่เป้าหมายเดี่ยวเท่านั้นอยู่ดีและด้วยสาเหตุทั้งหมดนี้เนี่ยมันจึงทำให้เราไม่สามารถ combo กับทีมต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นทีมชาติเซียงหลิงทีม Hyperbloom ชิโนบุหรือทีมรูมนีโลพวกนี้เนี่ยไม่สามารถเล่นได้นะฮะและต่อให้เป็นทีมที่เล่นได้หรือพูดตรงๆว่า ฝืนพอเล่นได้นะฮะอย่างทีม sniper Hyperbloom หรือทีมแช่แข็งตัว MC น้ำเนี่ยก็จัดว่าเป็นตัวละครที่ทำได้ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวเท่านั้นยังไม่พอเพราะนอกจาก combo แล้วเนี่ยตัวสกิลธาตุนี้มันก็ยังมีปัญหาเรื่องระยะที่สั้นมากๆอีกด้วยถึงบอกว่าทีมที่เล่นได้เนี่ยจะเป็นทีม sniper Hyperbloom ก็จริงนะแต่ระยะเนี่ยมันไม่ต่างจากการที่เอาบาบาร่ามายืนตีเลยนะและต่อให้ยืดระยะออกไปจริงๆนะฮะก็ไม่ได้ช่วยอยู่ดีเพราะปัญหาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือความเร็วของกระสุนในแต่ละเม็ดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเอามากๆถ้าศัตรูไม่อยู่กับที่หรือตัวใหญ่มากๆเนี่ยการยิงสกิลธาตุให้โดนทุกเม็ดมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยและที่พูดทั้งหมดมาเนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงตัวคูณสกิลที่น้อยด้วยนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงตัวคูณเลยด้วยซ้ำในเมื่อการใช้งานปกติเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยนั่นจึงทำให้ต่อให้สกิลนี้เนี่ยมันจะฮิตละหมื่นมันก็ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละฮะแต่บางคนก็อาจจะสงสัยว่าสกิลนี้อาจจะเป็นสกิล support ที่มีไว้ heal เฉยๆก็ได้ อันนี้ก็ต้องขอดับฝันหลายๆคนนะฮะ เพราะว่าหยดน้ำ heal ของนักเดินทางเนี่ยมันสามารถ heal ได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะ และต่อให้เราปลด C6 มาแล้วเนี่ยการ heal มันก็ไม่เยอะอยู่ดี เพราะ C6 เนี่ยมันสามารถ heal ได้แค่1ตัวละครที่เลือดต่ำสุดในทีมเท่านั้น สรุปโดยรวมก็คือสกิลท่าเนี่ยมันใช้งานยาก combo กับทีมไม่ได้ เงื่อนไขและข้อจำกัดมีเยอะเกินไป และความสามารถเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ ปนสกิลธาตุกันไปเยอะแล้วนะฮะทีนี้เรามาดูสกิลท่าไม้ตายกันบ้างสกิลท่าไม้ตายเนี่ยถ้าให้เปรียบเปรยก็คือสกิลนี้มันเป็นสกิลที่เหมือนจะดูดีนะฮะไม่ว่าเป็นตัวคูณสกิลที่แรงมีระยะเวลาที่นานแปะน้ำได้ค่อนข้างกว้างนะฮะแต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือทั้งหมดที่ว่ามานั้นมันจะไม่โดนใครเลยก่อนที่จะดูว่ามันแย่ยังไงนะฮะเรามาดูการทำงานของท่าไม้ตายก่อนดีกว่าสกิลท่าไม้ตายจะเป็นการปล่อยพายุน้ำขนาดใหญ่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าและสร้าง damage ใส่ศัตรูที่ผ่านสกิลมันก็เรียบง่ายประมาณนี้นะฮะแต่สาเหตุหลักๆที่ทำให้สกิลนี้เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ห่วยแตกที่สุดในเกมนั่นก็เพราะว่าสกิลท่าไม้ตายอันนี้มันเคลื่อนที่ได้แล้วเคลื่อนที่ได้เนี่ยมันมีปัญหายังไงของอายากะมันก็เคลื่อนที่ได้ไม่ใช่เหรอทำไมมันแรงซึ่งก็ต้องบอกว่าการเคลื่อนที่ของท่าไม้ตายนักเดินทางเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าการเคลื่อนที่ของสกิลท่าไม้ตายนั้นจะเคลื่อนที่โดยที่ไม่สนศัตรูเลยสกิลท่าไม้ตายที่เคลื่อนที่ของนักเดินทางเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการหยุดหรือชะลออะไรทั้งสิ้นไม่เหมือนกับสกิลของอายากะนะฮะที่จะหยุดต่อเมื่อชนศัตรูและจะทำ damage ต่อไปเรื่อยๆนะฮะนั่นจึงทำให้สกิลท่าไม้ตายของนักเดินทางเนี่ยจะโดนศัตรูเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะฮะหลักๆเนี่ยจะโดนเพียงแค่ 1-2 ฮิตเท่านั้นและจะทะลุผ่านไปแบบเฉยๆเลยและต่อให้เราปลดกลุ่มดาว 2 ที่จะชะลอความเร็วของสกิลนี้ลง 30% แล้วเนี่ยมันก็เพิ่มจาก 1-2 ฮิตมาเป็น 2-3 ฮิตเพียงเท่านั้นซึ่งมันก็ไม่ต่างจากของเดิมเลยอีกทั้งท่าไม้ตายห่วยๆที่พูดมานี้เนี่ยมันยังกินพลังงานถึง 80 หน่วยกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าราคาที่จ่ายกับผลที่ได้เนี่ยมันตรงข้ามกันเลยนะฮะ ทีนี้หลายๆคนคงจะเห็นปัญหาของตัวละครนี้กันแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราขอบ่นแบบใช้ความรู้สึกของเราปนไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเราที่เป็น main ลูมินหรือ main นักเดินทางเนี่ยเราเห็นถึงความสิ้นหวังของตัวละครนี้ในอนาคตมากๆเลยจากตอนแรกที่เรามีความหวังจากการมาของนักเดินทางธาตุไม้เราเลยคาดหวังว่านักเดินทางธาตุต่อๆไปเนี่ยมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการมาของนักเดินทางธาตุน้ำก็พิสูจน์แล้วว่า มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะไม่ว่าจะดูยังไงนี่ไม่ใช่การออกแบบที่ผิดพลาดอย่างแน่นอน แต่นี่คือความตั้งใจที่จะทำให้ตัวละครนักเดินทางเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้ทำไมเราถึงมั่นใจว่าเขาตั้งใจล่ะ อย่างแรกนะฮะเกมนี้มันเปิดมา 3 ปีแล้ว มีเลยฮะที่ผู้พัฒนาเนี่ยจะไม่รู้ว่าอันไหนทำแล้วดีอันไหนทำแล้วห่วย ถึงคำพูดนี้จะเป็นคำพูดที่ฟังดูแล้วเราอาจจะคิดไปเอง หรือจะมองในแง่ลบเกินไป แต่เรื่องนี้เรามีข้อพิสูจน์ฮะเพราะถ้าเรามาดูที่กลุ่มดาวของนักเดินทางโดยเฉพาะกลุ่มดาวที่ 2 แล้วเนี่ยเราจะพบว่าผู้พัฒนานั้นเขารู้ถึงปัญหาของตัวละครนี้เป็นอย่างดีเลยซึ่งกลุ่มดาว2เนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มระยะเวลาท่าไม้ตาย 3 วิและจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของท่าไม้ตายลง 30% สังเกตอะไรแปลกๆไหมฮะ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย skill ที่มี mechanic หรือความสามารถของเดิมอยู่แล้วเนี่ยโดยปกติกลุ่มดาวหรือการอัปเกรดเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความสามารถเข้าไป แต่กลุ่มดาวที่2เนี่ยมันมีเพื่อลดความเร็วของท่าไม้ตายลง นั่นก็หมายความว่าเขารู้อยู่แล้วว่าการเคลื่อนที่ของท่าไม้ตายของนักเดินทางน้ำนั้นมันมีปัญหา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะในเมื่อเขารู้ถึงปัญหานี้แล้วนะฮะเขายังใส่ความเร็วในการเคลื่อนที่ของท่าไม้ตายมา ทั้งที่รู้ว่ามันจะทำให้ skill นี้มันมีปัญหา นี่จึงทำให้เรามั่นใจเลยว่าผู้พัฒนานั้นตั้งใจออกแบบตัวละครนี้ไม่ให้ผู้เล่นนั้นสามารถเล่นตัวละครนี้ได้ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการตลาด หรือเพื่อให้ผู้เล่นนั้นได้สามารถเล่นตัวละครอื่นได้บ้างเนี่ยแต่ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุอะไรก็ตาม แต่นี่มันโคตรสิ้นคิดเลย และหลายๆคนฟังเรามาขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าเราเป็นสาย meta ที่เราคิดเล็กคิดน้อยกับตัวละครนะฮะจริงๆแล้วถ้าตามช่องเรานะฮะก็จะรู้ว่าเราตรงข้ามเลยนะฮะเรา anti สาย meta มากๆ และเราเป็นคนที่เล่นตัวละครที่ชอบเท่านั้นนะโดยเฉพาะตัวละครนักเดินทางนะฮะเราปั้นมาทุกธาตุแล้วและทุกธาตุเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานได้จริง ถึงมันจะไม่ติด meta ก็ตามนะแต่สำหรับธาตุน้ำเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะไม่ไหวจริงๆนะฮะเพราะว่าตัวละครมันออกแบบมาเพื่อให้เราไม่สามารถเอาไปเล่นได้นะเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาให้มันเล่นได้ยังไงดีแต่เป็นว่าถ้าเรามีกำลังใจและปรับอารมณ์ได้แล้วเนี่ยไว้เรามาทำคลิปสรุปเนื้อเรื่อง 30 ชั่วโมงเกนชินเมืองน้ำให้ฟังละกันเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะเจอกันทีคลิปหน้าแล้วเจอกัน